ปลาทอดแม่โทมัสวันนี้ทำอาหารกิน กับลูกชาย น่องไก่ น่องไก่อบ ปลาทูปลาทูทอดแล้วก็อันนี้คือ ยำปูอัดนะทุกคน ผักสดๆ นี่ก็ น้ำจิ้มรสเด็ด สไตล์แม่โทมัส กินก่อนไลฟ์สดนะทุกคน โอเคนะคะเดี๋ยวมากินอาหารกับแม่โทมัส หน้าตาน่ากินมาก